อ่ะ CX-8 พี่ ป้ายแดงนะ1.5 ล้าน 1.6 ล้านเลยนะตัวนี้ตัว SP ด้วยนะ
ผมดูวันก่อนเมื่อวันก่อนผมไลฟ์
นี่
เกือบ1.7 ล้านครับ
ใช่เกือบ1.7 ล้านเลยนะพี่
ใช่เกือบ1.7 ล้าน
ล่าสุดผมขายไปคัน ลูกค้าแบบ ลงวันเดียวขายเลย ลงวันเดียวขายเลย
ใช่
สีน้ำตาลออกไปแล้ว คันนี้สีแดงพี่เข้ามาใหม่ แล้วผมขายถูกด้วย 655 ไม่วิ่ง120,000ครับ ผมตั้งถูกเลย ยอดจัดผมได้800,000ผมขายแค่655พี่
อืม
ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ แต่ถ้าพี่บอกว่าคุณดิมผมอยากได้แพ็กเกจซ่อมศูนย์เข้ามาคุยกันเดี๋ยวจะดูให้ว่ามันจะเกลี่ยจบแบบตรงไหนนะครับ แพ็กเกจซ่อมศูนย์ก็ได้ จะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะครับ นี่ CX-8 นะฮะ ไม่วิ่ง120,000นะครับ รถผมไม่แท้นะครับ มีเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ออกรถผม 20 บาทผ่อนแค่ 1,500อ่ะ
ครับผม
ประกันภัยชั้นหนึ่งผมจ่ายให้พี่ได้ CX-8 ตัว SP
ใช่ออปชั่นแน่นมากวันก่อนผมรีวิวไปอยู่มันออปชั่นแน่นมากๆใช่ครับผม
แล้วเป็นรถที่ขับดีด้วยเป็นรถที่ขับดีด้วย
สุด
นะครับ สวยมากพี่
นะ
สวยมาก นะฮะ นี่ ปีผลิตปี 19 นะครับ ปีผลิตปี 19